ครับนะครับ พอจรวดนะนะครับ พาตัวเมียกินหญ้านะครับ ตรงนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็น เล้านะครับทำไว้ให้ไก่เข้าไปไข่นะครับ ข้างในจะเป็นรังไข่ หลายรังนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ให้ไก่เข้าไปไข่ ทำแบบง่ายๆนะครับ เอาวัสดุเหลือใช้มาทำนะครับอันนี้เถาวัลย์ขึ้น พันหลังคงหลังคาหมดนะครับ แต่หลังอันนี้หลังคามันดีนะครับ ไม่รั่วนะนะครับ หลังคา เก่าก็จริงแต่ว่า ยังใช้งานได้นะครับ ไม่รั่วนะครับ นี่ครับก็มีไก่เข้ามาไข่นะครับ เนี่ยนะครับ ฟักไข่อยู่นะครับ